ทอยได้สวนของน้อง My Melody มาค่ะ พี่ก็เลยขออนุญาตทำคลิปหน่อยละกันนะ เพราะว่าน้อง My May อ่ะมันเป็นคอลเลกชันแบบประจำกายของพี่มอลลี่ ใช่ไหม อ่ะ ตัวละครของพี่มอลลี่ก็ไม่ได้เปิดสาธารณะนะคะ เพราะงั้นเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น นานๆเข้ามาที แล้วไปแต่งสวนกัน นี่ค่ะ ที่ได้มา My Melody Strawberry Garden Background กับ My Melody Piano จัง Mailbox ค่ะ ได้สองอัน <laughs> คือแบบฟินมาก โอเค ตัวของพี่มอลลี่นะคะ ก็เป็น วี ไอ พี เนอะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ พี่เป็น วี ไอ พี แล้วนะคะ แล้วพี่เล่นตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ Molly Dolly เป็น founder ของ La Petite Land นะคะ แล้วก็พี่มี YouTube ช่องเดียว La Petite Land by Molly นะคะ ลองดูหน้าพี่ Molly แล้วก็เสียงเหมือนกันเป๊ะ มีตัวเดียว เล่นตัวเดียวนะคะ ครบรอบ เจ็ด ปีละ ตัวละครพี่ พี่เล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ อืม สองพันสิบสี่ สองพันสิบสาม ไปปลาย สองพันสิบสี่ ช่วงนั้นนะคะ นี่ Mailbox ค่ะ โอเค พี่ก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ แต่ด่านน่ารักขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาปลอมแปลงเลยนะ มันปลอมแปลงกันไม่ได้หรอกนะคะ ตัวละครพี่มอลลี่ สตอรี่ที่พี่มอลลี่สร้างมานะคะ ในชีวิตตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ พี่เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบหก ย่าง สิบเจ็ด ปัจจุบันพี่ก็ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีเต็มที่พี่อยู่ในเวนี้ เพราะงั้นเลียนแบบไม่ได้ พี่มีตัวเดียว เป็นคนเดียว เป็นหนึ่งเดียว เป็นเจ้าของหนึ่งเดียว ไม่มี ไม่มีพี่น้องผู้หญิง ไม่มีอะไรนะ เพราะงั้นไม่ต้องหลงเชื่อ ไม่ต้องโอนเงินในบัญชีใดๆ นอกจากใน Shopee ให้ Shopee การันตีให้ นะคะ อยากได้อะไรนะ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวพี่ให้แอดมินตอบ หรือพี่ตอบเองนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะได้อะไรเนี่ย พอสมมติว่าหนูเห็นคลิปพี่มอลลี่ใช่ไหม หนูอยากจะได้ตุ๊กตาตัวเนี้ย พี่ก็จะไปเช็คก่อนว่าพี่มีกี่ตัว ถ้าพี่มีเกินนะคะ สามารถให้หนูได้ พี่ก็จะไปลงขายไว้ใน Shopee หนูก็ตามไปซื้อใน Shopee ให้แอดมินจัดการให้นะคะ ไม่ต้องโอนข้างนอกนะ พี่บอกก่อนนะ ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่ต้องโอนข้างนอกนะคะ สมัยก่อน ไลน์ Play คือสถานที่ที่พี่เอาไว้คุยกับสาวน่ารัก แล้วพี่จะมีแก๊งของพี่อยู่นะคะ หลังจากเขาแต่งงานมีลูกมีเต้ากันเขาก็เลิกเล่นกันไปนะคะ เกมนี้เมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ เพราะงั้นเนี่ยพี่แบบ แต่ความน่ารักของพี่มันก็ยังอยู่นะคะ พี่ก็ยังเป็นหนึ่งเดียว เพราะงั้นอย่าลืมนะ พี่มอลลี่มีคนเดียว จะซื้อของอะไรซื้อใน Shopee ข้างล่างใต้คลิป YouTube มีที่เดียว พี่ชื่อทัศนาวลินรัตนเกื้อกังวานนะคะ ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นเจ้าของลาเปอติ๊ดแลนด์คนเดียวนะมาย้ำให้ฟังนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนหลอกกันอีกนะคะ ขนาดพี่ย้ำทุกคลิปแล้ว สอนทุกคลิปย้ำทุกคลิป ก็ยังมีคนบอกพี่มอลลี่ หนูเห็นมีคนมาแอบอ้างเป็นพี่มอลลี่ พี่มอลลี่ก็ <laughs> ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจมากมายนะคะ โอ้ ทั้งปรับดำเนินคดี ทั้งปรับยอมความนะคะ กับคนมากมายตลอดสิบกว่าปีนะคะ ขนาดพี่อยู่นิ่งเงียบๆขนาดนี้ยังโดนอ่ะ คิดดูคดีต่างๆนะคะ เพราะงั้นต้องระวังตัวเองนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ อ่ะ วันนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้พอนะคะ ว่าพี่น่ะ ถึงได้บอกว่าคนที่จะเลียนแบบพี่มอลลี่อ่ะ เลียนแบบไม่ได้หรอก เข้าใจหรือเปล่า หนูไม่มีวันมีของที่พี่มอลลี่มีในสมัยก่อนได้นะคะ อืม เพราะหนูไม่สามารถย้อนเวลาได้สำหรับเรื่องในเกม แล้วมิตรภาพของพี่มอลลี่มันก็ ทุกอย่างอ่ะ คือคนเราอย่างพี่มอลลี่ก็ไม่สามารถไปเลียนแบบชีวิตหนูได้ใช่ป่ะ หนูก็ไม่สามารถเลียนแบบพี่มอลลี่ได้เหมือนกัน เข้าใจไหม เพราะงั้นเราเป็นตัวของตัวเรานะคะ อย่าลืม เออ พี่สอนในฐานะน้า เพราะว่าพี่แก่แล้วลูกนะคะ อ่ะ ตามนั้นละค่ะ แก่แต่หัวใจก็ยังเด็กนะ อืม แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาใหม่ เอาฉากสวยๆไปดูนะคะ อย่าลืมนะ ไม่ต้องเชื่อคนอื่น ถ้าไม่ใช่น้ำเสียงของพี่ ไม่ใช่หน้าตาพี่ ไม่ใช่ YouTube ลาปฏิตแลนด์บายมอลลี่ ทัศนาวลีรัตนเกื้อกังวานที่ได้รับการสปอนเซอร์ สนับสนุนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบริการปลาตั้งแต่ สองพันสิบแปด ไม่ต้องเชื่อใครเลยนะ พี่มอลลี่ เป็นหนึ่งเดียวครับ